Camera Off ใน Picture Profile ของ Sigma FP นะครับ เป็นโปรไฟล์ที่เมื่อเราเลือกแล้วเนี่ยนะครับ สีของภาพที่ถูกการปรุงแต่งด้วยซอฟต์แวร์ของกล้องนั้น จะถูกถอดทิ้งไปหมดเลยนะครับ ผมจึงเกิดความสงสัยว่า เออมันซีดขนาดนี้ <laughs> จะเอาไปทำอะไรได้ ซึ่งก็เจอแล้วนะครับประโยชน์ของมัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะขออธิบายเรื่องของ Profile Picture นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่ากล้องค่ายไหนก็ตาม เขาก็จะมีค่าปรุงแต่งสีของเขา เราเรียกตรงนี้ว่า Profile Picture มันจะเป็น Vivid นะฮะ หรือตัว Portrait หรือตัว Standard ซึ่งมีในกล้อง Sigma FP อยู่แล้วนะครับ มันก็คือการปรุงแต่งมาจากไฟล์ RAW อีกทีหนึ่งนะครับ จนให้ได้สีแบบนั้น เวลาเอาเข้าโปรแกรม Lightroom Classic หรือว่าโปรแกรม RAW Converter ต่างๆเนี่ยนะครับ โปรไฟล์ที่ติดมาให้ก็จะถูกถอดทิ้งนะครับ แล้วก็เลือกไว้ เขาเรียกว่าถ้าไม่มีติดไปมันจะขึ้นว่าเป็นอะไรนะ Camera Camera Default อะไรสักอย่างนะครับ แต่ถ้าติดไปมันก็จะมีชื่อปรากฏอย่าง Lightroom Classic เขารู้อยู่แล้วนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็ support ทำให้มีโปรไฟล์ติดมาในในส่วนของ Basic Panel ด้วยนะฮะ ในตอนนี้เองเนี่ยนะครับ ผมจะแสดงว่าตัว Camera Off ซึ่งเป็น Picture Profile ของ Sigma FP ถึงมันจะซีดนะครับ มันก็มีข้อดีในการทำภาพอย่างมาก ในแง่ใดบ้างเดี๋ยวมาดูกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตอนนี้ผมนะครับตัดมาสู่หน้าจอละนะครับ จะพบว่าภาพถ่ายต้นฉบับผมเนี่ยนะฮะ ถูกแทนที่สีแดงนะครับ ในพื้นที่ที่สว่างเกินจนไม่มีรายละเอียดนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับให้เห็นเลยเนี่ยครับสีน้ำเงินนะครับ แทนที่บริเวณที่มืดเกินจนไม่มีรายละเอียด เราพบว่าการเลื่อนสเกล contrast เพียงนิดเดียวนะครับ ประมาณตั้งแต่ เจ็ดสิบ หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย ก็แทบจะทำให้รายละเอียดในส่วนมืดนะครับ ปรากฏแล้วนะครับ ปรากฏความผิดพลาดนะนะครับ ไม่ใช่ปรากฏขึ้นมาให้เห็น แล้วก็ส่วนที่สว่างก็เกิดความผิดพลาดมากขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับ เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า contrast เนี่ยนะครับ มันทำให้สีนั้นเข้มขึ้นนะครับ และเป็นการผลักให้ส่วนที่มืดนั้นมืดลง ส่วนสว่างสว่างขึ้น จึงมีความเป็นไปได้อย่างแน่นอนว่าสเกลนี้ทำให้รายละเอียดหลุดนะครับ การลด contrast จึงให้ผลตรงกันข้ามเนี่ยจึงให้ detail ที่กลับเข้ามาเมื่อเราเลื่อน contrast เป็นลบ ในส่วนของ Camera Off ซึ่ง Sigma ให้ตรงนี้มานะครับ ผมไม่รู้ว่ากล้องอื่นให้ไหม แต่เท่าที่เคยใช้ยังไม่เห็นว่าน่าจะมีนะครับ ในอัปเดตเฟิร์มแวร์ สองจุดศูนย์ นะครับ เป็น Picture Profile Camera Off หลังจากที่คุณคลิกตรง Profile Browser นะครับ ใน Basic Panel ที่ขึ้นว่า Profile Camera Standard เนี่ยนะครับ คลิกตรง Profile Browser นะครับ จะปรากฏนะครับ เขาเรียกว่า picture style ที่ใช้ได้ก็แล้วกันของ Sigma FP ตรงนี้จะมี Camera Off เห็นไหมฮะ Camera Off ผมคลิกดูอ่ะผมคลิกดูแล้วนะครับปุ๊บ ปรากฏว่า detail ที่แก้ไขนะครับเมื่อกี้ก็กลับเป็นค่า default หมดนะฮะ รายละเอียดกลับมามากขึ้นนะครับรายละเอียดกลับมามากขึ้นจากที่ไม่ใช้นะครับไม่ใช้เนี่ยคุณดูนะฮะไม่ใช้เลย detail ในส่วนสว่างหายไปเยอะนะครับพอใช้แล้วนะครับ detail ในส่วนสว่างกลับมาก็คือมีสีแดงน้อยลง พูดถึง ความแย่ของสีมันก็เรื่องหนึ่งแต่พูดถึงรายละเอียดที่กลับคืนมามันก็เรื่องหนึ่งถูกต้องไหมครับ เป็นข้อพิสูจน์ได้เลยว่าตอนนี้เราได้รายละเอียดของภาพซึ่งตอนถ่ายหลังกล้องมาเนี่ยนะครับรายละเอียดมันหายแต่พอใช้โปรไฟล์ Camera Off ให้ถอดออกเลยตัวเนี้ยคืออย่าไปปรุงแต่งเดี๋ยวเรามาจัดการเอง มันกลับมาหมดเลยนะครับพอมันกลับมาหมดทีนี้แหละเป็นภาระของเราแล้วที่จะต้องปรับแต่งค่าสีกลับคืนเข้าไปนะครับเหมือนเราถ่ายมากว้างๆอ่ะนะฮะยังไม่รู้ว่าจะใช้สีแบบไหนนะครับ เลยมาจัดการในโปรแกรมด้วยตัวเองแต่ข้อเสียของไฟล์นี้ก็คือการจะแก้ไขให้สีกลับมาเนี่ยนะครับต้องใช้ทักษะพอสมควรเลยซึ่งผมจะทำให้ดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับอันดับแรกผมจะเริ่มโดยการใช้ Profile Picture แบบ Off ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาคือผมจะทำให้รายละเอียดของภาพเนี่ยนะครับ เข้าที่เข้าทางมากที่สุดคือให้ส่วนสว่างเนี่ยกลับมามากที่สุดและส่วนเงาไม่มีส่วนไหนหลุดคือมันไม่หลุดอยู่แล้วละนะครับภาพเนี้ย เอาละผมจะทำการดึงไฮไลท์กลับมานิดเดียวก็ได้คืนแล้วครับเห็นไหมฮะ ได้คืนกลับมาละดึงแค่ไฮไลท์กลับมาแค่สิบห้าสเกลเองซึ่งถ้าผมใส่โปรไฟล์ตัวอื่นเนี่ยบอกเลยยากนะฮะที่จะดึงด้วยสเกลต่ำๆแค่นี้ดังนั้นไฟล์เสียหายน้อยแน่นอนครับเราดึงแค่นี้เองอะนะครับต่อมาผมจะทำการทำให้ส่วนที่ผมสนใจนั้นมีความสว่างเพิ่มมากขึ้นก่อนผมก็จะให้จุดสนใจของภาพนี้นะครับก็คือตรงคนที่เดินเข้าไปในอีกห้องหนึ่งนะครับมีความอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับคุณอาจจะยังไม่เห็นหรอกว่ามันอุ่นขึ้นมากหรือน้อยอย่างไรผมจะเพิ่มไปแค่ประมาณสิบ สิบห้าสเกลแล้วกันนะฮะ สิบสี่ สิบห้าสเกลแล้วเปิดความสว่างเพิ่มมากขึ้นต่อมาสิ่งที่ผมจะทำนะฮะก็คือการปรับสีเพิ่มโดยรวมใน Lightroom Classic นะครับมีสีเพิ่มโดยรวมตรง Present นะครับด้านล่างต่อจาก Present Scale Texture Clarity แล้วก็ Dehaze นะครับลงมาคือมี Vibrance กับ Saturation Vibrance เนี่ยนะครับมันก็คือการเพิ่มสียกเว้นสีที่ผสมกันและเกิดการล้นส่วน Saturation จะเป็นการเพิ่มสีทุกสเกลโดยไม่สนนะครับโดยไม่มีอะไรมาเช็คว่ามันจะล้นหรือไม่ล้นนะฮะต่อมาก็เป็นเรื่องของ Camera Calibration นะครับ ที่ผมจะใช้ก็คือใน Scale Saturation ของ Red Primary Green Primary แล้วก็ Blue Primary ทุกสเกลผมจะเพิ่มขึ้นเท่าๆกันซึ่งสิ่งที่ผมจะทดลองก็คือการเพิ่มทีละ สี่สิบ สเกลเท่าๆกันนะฮะ ดูนะครับ ตรงนี้จะต้องใช้ความรู้เรื่องของทฤษฎีสีว่าแต่ละ primary ทำงานส่วนใดนะครับ ใน red primary ทำงานส่วนของสีแดงและสีฟ้า ใน green primary ทำงานในส่วนของสีเขียวและสีม่วงแดง แล้วก็ใน blue primary ทำงานในส่วนของสีน้ำเงินและสีเหลือง ดังนั้น scale hue ที่ผมไม่ใช้ก็คือมันจะไปบิดค่าสีที่เกี่ยวข้องกับ primary พวกนี้ให้มีความผิดเพี้ยนไป ถ้าเราต้องการเพิ่มสีให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ เท่าๆกันเหมือนกด saturation นั่นแหละนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ได้เหมือนกัน ดังนั้น ร้อย สเกลใน saturation ที่ไม่พอเนี่ยคุณมาใช้ตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยผมจะเพิ่มนะครับส่วนของ tone curve ละนะครับ แล้วก็กดลง แล้วก็แก้สีเหลืองอีกนิดหน่อย ผมจะแก้ใน เอช เอส แอล นะครับ โดยการลด saturation ตรงนี้ แล้วก็ลด luminance ตรงนี้ลงอีกนิดหนึ่งนะครับ โดยใช้ตัวที่เป็นตัวจิ้มเรียกว่า directly stop directly adjustment adjusting luminance ขออภัยนะครับ เป็นตัว drag นะครับ เป็นตัวลากนะครับ วิธีการคือผมจะทำให้ตรงนั้นมันลดหรือเพิ่มขึ้นโดยการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้เลยนะครับ เพิ่มขึ้นอีกนิดก็ได้นะครับ คราวนี้กลับไปยังตัว radial filter ที่ผมใช้เมื่อกี้นี้นะครับ ผมจะเพิ่มส่วนของ white นะครับ ส่วนของ white อ้าวเพิ่มแล้วมันล้นไม่เอาดีกว่า เพิ่มส่วนสว่างก็แล้วกัน แล้วก็เพิ่ม texture กับ clarity เพิ่มเข้าไปนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการเพิ่ม contrast ในส่วนของ curve อีกนิดหน่อย แล้วก็ลดความน่าสนใจของพื้นที่ด้านนอกนะครับ โดยการลดไฮไลท์ลงแล้วก็ปรับเป็นโทนเย็นมากขึ้น คุณดู before after นะฮะ before มันยังไม่ได้ใส่โปรไฟล์นี่เนาะ อันนี้คือทำภาพแล้วนะครับจำภาพตอนที่ซีดตอนนั้นได้ไหมผมจะไม่ <laughs> before after ให้คุณดูกันแล้วกัน เพราะว่า before เนี่ยมันคือเป็น camera default นะครับ นี่คือขั้นตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีหลาย ๆ ขั้นตอนแล้วก็มันก็มีหลายวิธีในการทำให้สีนั้นกลับมาเหมือนเดิม โดยการถ่ายแล้วเซตโปรไฟล์ตั้งต้นเป็น camera off นะครับ คงจะตอบได้แล้วว่า camera off นั้นมันมีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดคุณถ่ายภาพแล้วย้อนแสงเยอะๆ คุณมาใช้โปรไฟล์ตัวนี้แล้วทำภาพต่อใน Lightroom Classic ได้นะครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานกล้อง Sigma FP นะครับ มีอะไรก็ถามเข้ามาได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ